วิธีใช้ A1max หาสมบัติเข้าใจง่ายๆ ภายใน 1 นาที เป็นยังไง ไปดูกัน อันดับแรกใส่ถ่าน มีช่องใส่ถ่าน 2 ข้าง แต่ใส่ข้างเดียวพอแล้ว ถ่านที่ใช้เป็นถ่านชาร์จ 9 โวลต์ก้อนสี่เหลี่ยม ถ้าใครไม่มีซื้อที่เซเว่นก็ได้ เริ่มจากปุ่มทางขวาเปิดเครื่อง เครื่องเปิดแล้ว ถ้าหมุนต่อไปเป็นการปรับความไว ยิ่งไวก็จะยิ่งหาได้ลึก แต่จะมีสัญญาณรบกวนตามมาด้วย นี่ได้ยินไหมครับ กึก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 ปุ่มต่อไปปุ่มเสียง หมุนมาเร่งเสียงให้ดัง ส่วนปุ่มนี้ปุ่มจูน ใช้ในการแยกโลหะ เช่น หมุนมาที่ 11 นาฬิกา เหรียญจับ ตะปู ตะปูไม่จับ พดด้วง พดด้วงจับ แต่ถ้าจะให้ดีไม่ต้องตัดโลหะ หมุนมาที่เริ่มต้นเลย หาทุกอย่าง ขุดทุกหลุม ส่วนรูนี้ไว้เสียบหูฟัง ไฟแบต ถ้าไฟกระพริบแปลว่าแบตใกล้หมด ให้เปลี่ยนถ่าน จบแล้วเห็นไหมว่าง่าย ขอให้ป๊อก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 ไปลุยเลย